ผมได้ยินมานานแล้วว่าโอ้โหกระบวนการ ในการคัดเลือกบทปรับปรุงบทแก้ไขบทของทั้ง GTH และ gdh เนี่ยคือหนักหน่วงมากนะฮะ
ค่ะ
นานมากนานที่สุดเนี่ยเอาแบบที่เราไม่นับพวกที่ในที่สุดแล้วไม่ผ่านแล้วไม่ได้ถูกเอามาทำหนังนะเอาแบบที่ผ่านเนี่ยกี่ปีอะฮะกว่าจะเสร็จ
น่าจะประมาณ4 ปี
4 ปี
ค่ะ
4 ปีนี่คือแบบณวันแรกที่คิดไอเดียนี้หนังดูทันสมัยมาก4 ปีผ่านไปนี่มันอาจจะไม่ทันสมัยแล้วก็ได้อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
คือรถไฟฟ้านะคะ
คือรถไฟฟ้านั่นเอง
ใช่ใช่คือรถไฟฟ้ามันเหมือนกับว่าทำแบบลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
ฮะ
ก็คือมันจะเริ่มจากบางไอเดียก็เป็นของพี่เก้ง
อืม
บางไอเดียก็เป็นของผู้กำกับ แล้วก็คุยกันเริ่มเขียนทุกครั้งก็จะเป็นแบบเขาเขียนมาทุกเวอร์ชันเราจะอ่าน
อืม ครับ โอเค
แล้วเราก็จะคอมเมนต์
อืม
แก้
อืม
ทำไปอย่างเงี้ยค่ะคืออ่านทุกครั้งแก้ทุกครั้งทำกันอยู่อย่างเงี้ยแบบ10-20ร่างแบบว่าเป็นปีอะกว่าจะเสร็จออกมา
อืม อืม
หนึ่งเรื่องเงี้ยค่ะ
อืม
พอเราทำมายาวนานมันก็จะเริ่มมีบางเรื่องที่มี process เช่นทำไปแล้วเอ๊ะไม่ใช่หยุด
อืม
พักหนึ่ง เปลี่ยนคนเขียนบท
อืม
ก็มีหรือแบบแล้วเราก็ทำหลายงานพร้อมกันบางทีเราก็เบรกไปทำงานคือจริงๆก็ทำงานอื่นก่อนกว่าจะวนกลับมามันบางทีก็จะใช้เวลาหรือบางทีกว่าจะเจอ
อืม
วิธีแก้ที่คลิก
อืม
มันก็ใช้เวลา